แอนไปได้โปรโมชั่นนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ ก็ยังใช้เน็ตอั้นไม่ลด speed นะไม่จำกัดกิกะไบต์ด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนแอนใช้เนี่ยเน็ตนะคะค่าโทรค่าเน็ตแบบเปลืองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะแอนใช้อยู่ที่ประมาณเดือนละตกเดือนละประมาณ สามพันห้าร้อย เลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะแอนต้องมีการตัดต่อวิดีโอนู่นนี่นั่นลง YouTube อะไรต่ออะไรเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอของลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเอามาเช็คเอามาดูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ในโทรศัพท์หรือว่าพื้นที่ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตของเราได้นะทำให้เน็ตของเราเนี่ยมันพอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะมันก็จะเกิดอาการหมุนติ้วติ้วหรือว่าเวลาเราอัปโหลดอะไรเนี่ยมันก็จะอัปโหลดได้ช้ามากๆเลยค่ะแต่ว่าพอแอนเจอโปรนี้นะโหสุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะอะไรคะจ่ายเพียงแค่ปีละ สองพันเก้าสิบ บาทเอง สองพันเก้าสิบ บาทเนี่ยตกเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะจากที่เคยจ่ายเดือนละ สามพันห้าร้อย ปีหนึ่ง สี่หมื่นสองพัน ตอนนี้แอนจ่ายแค่ปีละ สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะแล้วที่สำคัญใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed แอนแชร์ hotspot นะสามารถแชร์ได้แบบหลายเครื่องมากสามเครื่องห้าเครื่องคือแบบก็ไม่ดึงสัญญาณกันนะไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยมันก็ไม่หมุนติ้วนะอันนี้แบบสุดยอดมากๆเลยอยากให้ทุกคนนะคะลองมาใช้โปร วี ไอ พี นะคะของบริษัท Top Up Tourist นะคะเพราะเขาบอกว่าบริษัท Top Up Tourist นะคะเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกเป็น dealer เดียวนะคะที่ได้รับโปรโมชั่น วี ไอ พี แบบพิเศษสุดๆแบบนี้นะคะจากค่ายสัญญาณมือถือสีแดงยักษ์ใหญ่นะคะที่เขามีเขาเรียกว่าเช็คมาแล้วนะว่ามีคลื่นสัญญาณนะคะที่ดีที่สุดเป็น the best เลยเนี่ยถึงห้าปีซ้อนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยค่ะว่าโปรนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะคุณใช้ดีแล้วนะคะใช้โปรประหยัดลดค่าใช้จ่ายแล้วยังสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะข้อมูลดีๆหรือว่าโปรดีๆแบบนี้ก็สามารถที่ทักหานะคะคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยนะเพราะว่าคุณนะคะจะได้ใช้โปรที่สุดยอด The best แล้วก็ยังมีสามารถสร้างรายได้ในยุคโควิดแบบนี้เข้ากระเป๋าได้อย่างง่ายๆสบายๆด้วยนะคะ